เป็น สวนลุงแดงอยู่ที่ บ้านดงบังนะครับปราจีนบุรีนะครับ ต้นตะเคอ เป็นตะเคอที่ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้หน้า33 นิ้วนะครับ หน้า 33 นิ้วใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ก็ราคาประมาณ 50,000 กว่าบาท ต้นแจงนี้ ก็หน้า 28 นิ้วนะครับ ต้นนี้หน้า 28 นิ้ว ต้นนี้ก็ ประมาณ 50,000 นะครับ 50,000 กว่าบาทเหมือนกัน ต้นนี้ก็เป็นต้นพยอมนะครับ 36 นิ้วนะ ใหญ่มากต้นนี้ ราคาไม่ถึงแสนเหมือนกันนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นต้นพยอมนะครับ หน้า 35 นิ้วนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ถึงแสนนะครับ อยู่ที่ 75,000 ถึง 85,000 อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ต้นหว้าแม่น้ำโขงนะครับ โอ้โห ต้นนี้ 27 นิ้ว ต้นนี้ก็ น่าจะประมาณ 4-5 หมื่นได้มั้งครับเนี่ย นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือต้นมั่งมีนะครับ ชื่อดีมากนะครับ ไม้มงคล ไม้มงคลนะครับ ชื่อเพราะมากนะครับ ต้นนี้ไม่ถึง 6-7 หมื่นนะครับ ไม่ถึง 70,000 ต้นนี้อยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ 60,000 กว่าบาท สวัสดีครับ วันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ดูครับข้างในนี้ก็คือเป็นพื้นที่ไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่ของสวนลุงแดงนะครับ สวนลุงแดงในพื้นที่ 3 ไร่นะครับ 3 ไร่กว่านะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่า เยอะขนาดไหนนะครับ เบื้องต้นผมก็ดูแล้วนะครับ ไม้ที่สวนเนี้ยราคาไม่ได้ถึงแสนเลยนะครับ แต่ว่าเรามองเข้าไปจะเห็นว่าโอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่สวนลุงแดงนะครับ ใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์นี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ต้นนี้เลยนะครับ นี่ต้นตะเคอนะครับ โอ้โห ต้นตะเคอ เป็นตะเคอที่ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้หน้า 33 นิ้วนะครับ หน้า 33 นิ้วใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ก็ราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาท ต้นใหญ่มากนะตะเคอนะครับ ต้นตะเคอนะครับ โอ้มาดูต้นพยอมต้นนี้นะครับ พยอมต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ดู โอ้โห นี่ต้นพยอมเก่าแก่มากอะ่ะ ต้นนี้ก็อยู่ 50,000 กว่าบาทนะครับ ต้นนี้ก็ 50,000 กว่าบาท ใหญ่นะครับ พยอมดูครับข้างบน พยอมนี้มีหลายต้นนะครับ ต้นพยอมนี้มีหลายต้นมากนะครับ ใหญ่ดีนะต้นนี้ นี่ครับมาดู ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นแจงนะครับ ต้นแจงนี้ ก็หน้า 28 นิ้วนะครับ ต้นนี้หน้า 28 นิ้ว ต้นนี้ก็ ประมาณ 50,000 นะครับ 50,000 กว่าบาทเหมือนกัน ต้นนี้ก็ 40,000 50,000 นะครับ ต้นนี้ก็สวยนะ ต้นแจง ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มาก ก็กำลังพอดีนะครับ ก็ 28 นิ้วครับ นี่มาดูต้นนี้นะครับ อันนี้ต้นเชือกนะครับ ต้นลกฟ้านะครับหน้า33นิ้วนะครับต้นนี้ หน้า33นิ้ว ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่นะเทียบกับตัวผมนะครับ ต้นนี้ก็ราคาพอๆกันนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ4-5 หมื่นนะครับต้นนี้50,000ประมาณ50,000กว่าบาทนะครับ โอ้ ต้นลกฟ้านะครับ ดูครับมาดูต้นต่อไปต้นนี้นะครับต้นนี้มีเจ้าของแล้วนะครับต้นนี้มีเจ้าของแล้ว ดูครับดูข้างในนะครับดูอาณาจักรข้างใน เยอะมากนะครับนู่นอ่ะหลายร้อยต้นนะครับเป็นไซส์ใหญ่ๆแต่ต้องบอกว่าถูกมากนะครับเป็นราคาที่แบบ เป็นไม้ที่แบบ ราคาไม่แรงนะครับไม่มีหลักแสนเอาตรงคือมาที่เนี่ยคือหลักหมื่นมาหลักหมื่นก็ได้ไม้สวยๆออกไปดูข้างในโอ้โหต้นนี้เก่าแก่มากเลยนะครับ ต้นนี้เก่าแก่มากนะครับอันนี้ก็เป็นต้นพยอมนะครับ ต้นพยอม หน้า29นิ้วนะครับหน้า29นิ้ว อันนี้ส่งทั่วไทยนะครับส่งทั่วไทยสวนลุงแดงนะครับปราจีนบุรี อันนี้หน้า29นิ้วใหญ่นะต้นพยอม ต้นพยอมครับสวยดี นู่นข้างในอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นพยอมนะครับ อันนี้ก็ราคาไม่ได้ถึงแสนนะครับพวกนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ8-9 หมื่นนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นพยอม ครับหน้า25นิ้วนะครับต้นนี้25นิ้ว ต้นใหญ่ดีนะ ต้นนี้ก็ราคาไม่ถึงแสน ต้นนี้ก็ พยอมเหมือนกัน นะครับต้นนี้ก็พยอม โอ้เยอะนะต้นพยอมเยอะโอ้มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นพยอมนะครับ36นิ้วนะใหญ่มากต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่นะครับ ก็ ใหญ่มากนะ แต่ราคาไม่ถึงแสนเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ หน้า36นิ้วนะครับไอใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับเรามาดูโซนข้างในนะครับ โซนข้างใน โอ้โห พวกนี้ก็ที่มีเชือกก็คือมีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้ว โอ้มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้อะไรครับเนี่ย ใหญ่มาก นี่ครับต้นนี้ก็เป็นต้นพยอมนะครับหน้า35นิ้วนะครับต้นนี้ก็ไม่ถึงแสนนะครับอยู่ที่75,000ถึง85,000อะไรประมาณนี้ครับ ประมาณ80,000นะต้นนี้ ต้นใหญ่มากเลย โอ้โห ต้นนี้สวยจริงๆเก่าแก่มากนะต้นพยอม ต้นพยอมครับ นี่มาดูโซนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นกระทุ่มนะครับต้นกระทุ่ม กระทุ่มนาเรานะครับ หน้าสัมผัส หน้ากว้าง35นิ้วนะครับ หน้ากว้าง35นิ้ว ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับต้นนี้ 40,000 นะครับ กระทุ่ม ใหญ่ๆเลยนะ อู้ มีไซส์สวยๆเลย ราคาไม่แรงนะครับราคาอยู่หลักหมื่น นู่นครับไปดูข้างใน โอ้โหต้นนี้มาดูพยอมต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ โอ้โหหน้าก็อันนี้ก็หน้า35นิ้วนะครับต้นนี้หน้า35นิ้ว หน้า35นิ้วก็ราคาก็ประมาณ6-7 หมื่นนะครับต้นนี้ก็ 60,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับต้นนี้ ใหญ่จริงๆนะครับ โอ้โหดูครับเยอะมากเลย เนี่ยฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ อันนี้ต้นอะไรนะนี่ต้นอันนี้ต้นหว้าแม่น้ำโขงนะครับโอ้โหต้นนี้ ใหญ่เหมือนกันนะ27นิ้วนะครับ27นิ้วต้นนี้ก็ น่าจะประมาณ 4-5 หมื่นได้มั้งครับเนี่ย ต้นใหญ่มากเลย หว้าแม่น้ำโขงนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ เป็นไซส์พอดีนะครับอันนี้ก็ต้นหว้าแม่น้ำโขงนะครับหว้าแม่น้ำโขง ต้นนี้ก็ประมาณ 20,000 นะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นต้นเสี้ยวนะครับต้นเสี้ยวดอกขาวต้นนี้ก็หน้า20นิ้ว ต้นนี้ก็ 20,000 นะครับต้นนี้ก็ 20,000 ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะไซส์กำลังพอดีกำลังตั้งโชว์ตามสวนตามอะไรได้ พอดีนะครับโอ้โห มาดูโซนนี้นะครับโซนนี้ ดูต้นนี้ต้นพยอม ต้นนี้หน้า28นิ้วนะครับ ต้นนี้หน้า28นิ้วใหญ่เหมือนกันนะครับคนโอบสองคนโอบ ต้นนี้ฐานดีมากเลยนะ ใหญ่นะต้นนี้ไม่ถึง 60,000นะครับต้นนี้อยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ 50,000 กว่าบาท เนี่ย ต้นนี้ 50,000 กว่าบาท โอ้โหสวยมากแต่ละต้น ดูข้างบนนะครับกิ่งก้านบิดๆงอๆข้างบนนี้สวยเลยนะ โน่นนะครับ โอ้โหสวยมากเลย น่าไปตั้งโชว์ถ้ามีต้นไปตั้งโชว์เดี๋ยวนี้จะสวยมากนะครับจะเด่นมากเลย อย่างอันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วนี่ครับมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือต้นมั่งมีนะครับชื่อดีมากนะครับไม้มงคล ไม้มงคลนะครับชื่อเพราะมากนะครับต้นนี้ไม่ถึง 6-7 หมื่นนะครับไม่ถึง70,000ต้นนี้อยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ60,000 กว่าบาท นี่ครับ โอ้สวยมากเลย นี่ครับก็ใคร สนใจก็โทรมานะครับโทรมาหาลุงแดงได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ก็ บอกด้วยนะครับว่ามาจากเพจ I Love Bonsai นะครับก็แจ้งว่ามาจากเพจ I Love Bonsai แล้วกันนะครับ เผื่อลุงแดง มีส่วนลดให้นะครับ นี่ครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวเราดูโซนนี้ให้หมดนะครับนี่อย่างต้นนี้ โอ้โหต้นนี้ต้นมั่งมีต้นนี้ก็ 5-6 หมื่นนะครับ60,000 กว่าบาทโอ้โห ใหญ่มากเลย สวยนะครับมั่งมีชื่อเป็นมงคลมากนะครับนี่ครับต้นนี้ก็เป็นต้นมั่งมีนะครับต้นนี้ก็หน้า21 นิ้วนะครับต้นมั่งมี หน้า21 นิ้วไซส์กำลังพอดีนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000นะครับ50,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ สวยมากนะต้นนี้มั่งมีใครสนใจต้นไหนก็ แคปไว้นะครับแล้วก็ส่งไลน์ไปหาลุงแดงได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้นะครับ โอ้โหโซนนี้ ต้นใหญ่มากนะครับ